าวราศีธนู
ครับผมอืม
เดือนนี้ชาวราศีธนูก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินพัฒนาตนเองสร้างรายได้สร้างครอบครัวสร้างอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีธนูถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานก็ถือว่า มีโชคดีในเรื่องของการเงินมีธุรกิจเข้ามามีผลประโยชน์เข้ามานะคะทำให้คุณสามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของ การเงินอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจหรือมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินลงทุนก้อนเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับชาวราศีธนูก็คือพยายามเขาเรียกว่าระมัดระวังแล้วก็ทบทวนแล้วก็พยายามรัดกุมในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะคะเนื่องจากได้เยอะอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะตามมานะคะถ้าเป็นดวงในเรื่องของความรักก็คือการเกื้อหนุนกันค่ะดวงความรักของชาวราศีธนูก็จะวางแผนในเรื่องของการเงินอาชีพผลประโยชน์ร่วมกันการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันหรือชาวราศีธนูอาจจะมีผลประโยชน์หรือมีอาชีพเกี่ยวพันกับคนรักร่วมกันสร้างร่วมกันหาแล้วทำให้ชาวราศีธนูมีโชคดีเกี่ยวกับการเงินค่ะ
อืมครับ